สวัสดีครับ Snake Run ครับที่นี่ เป็นทางกลับบ้านต้องผ่านทางนี้ ไป ต้องเตรียมตัวเตรียมใจก่อนนะ ทางมันโหดไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวพี่ไปกับวิน
ตามให้
ทำไมมันน่ากลัววะตรงเนี้ย
ตรงนี้มันส่งแรงไป
ตรงนี้ไม่ไหวจริง
ไป ยอดเลยครับ รอบนี้ผ่านมาได้ หายไปคน
ผู้รอดชีวิต
เหวอเลยครับ
พี่เบสจะไปจากตรงนู้นแล้วจะมาช้าจะมาชัวร์ เบื่อเนาะ ลงได้อะเบื่อเนาะ กิ้งไปสามรอบ